Panache ถือเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่รู้สึกว่าอยากเก็บเข้าสวนมากๆค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เขาจะถือว่ามีค่าตัวค่อนข้างแรงเกินงบไปหน่อย แล้วก็จองไม่เคยทันเลยค่ะ แต่วันนี้ถือว่าโชคดีนะคะ ได้เข้ามาในราคาที่ถูกมากๆ ก็ตั้งใจว่าปีนี้จะซื้อเขาเข้าสวนเป็นสายพันธุ์สุดท้ายนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม ผลของสายพันธุ์นี้เขามีสีเหลืองสลับกับลายสีเขียวสวยมากเลยนะ เมื่อผลสุกจัดไส้จะสีแดงฉ่ำน่าทานมาก ขนาดผลมีขนาดกลางถึงใหญ่ รสชาติหวานจัด แค่คิดก็อยากชิมแล้วเนาะ ปกติถ้าซื้อกิ่งตอนมา ผึ้งก็จะตัดส่วนยอดของเขาไปชำค่ะ และกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งแก่ตายอดสมบูรณ์ดี น่าจะชำติดนะคะ ไว้รอติดตามผลกันนะ หลังจากตัดส่วนยอดออกไปแล้ว ผึ้งก็จะทายาที่แผลและนำตุ้มไปล้างเอาขุยมะพร้าวออกให้ได้เยอะที่สุดค่ะ วิธีนี้ก็เพื่อลดการสะสมความชื้นที่มากเกินไปบริเวณตุ้มตอน ช่วยป้องกันไม่ให้รากเน่าโคนเน่าระหว่างที่เรานำไปอบรากตอนอนุบาลค่ะ ใครที่เคยอนุบาลอยู่ดีๆ เริ่มมีใบแตกออกมาแล้ว แต่สักพักใบตก แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเฉาตาย ลองดูนะคะว่าเราได้ล้างตุ้มตอนก่อนนำไปอบรากไหม ยังไงก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ